นี่ ต้มหน่อไม้แกงกินทุกคน มื้อนี้แล้วเวียกแล้วงานไวก็เลยสิแกงหน่อไม้กินทุกคน สบายดีสวัสดีค่ะทุกคน พบพ้อกับน้องมิมี่เช่นเคย ห่างหายไปหลายมื้อแล้วเนาะบ่ได้ทำคลิป เป็นอาทิตย์แล้วบ่จักทุกคน น้องมี่บ่สำบายเนาะ เจ็บคอเป็นต่อมทอนซิลบ่ทุกคน ต่อมทอนซิลนี่แหละสองข้างเลยก็เลยบ่ได้ทำคลิป บ่ค่อยสบายทุกคน แบบมันทำให้เราบ่สำบาย คือเป็นไข้ ก็เลยบ่ได้ทำเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจกดไลก์กดแชร์ให้น้องมิมี่แหน่เด้อ ตอนนี้ก็ยังกินยาอยู่แหละทุกคนเอ้ย ยังบ่หายคัก มันยังมี มันยังเป็น เป็นเนื้อออกมาประมาณเท่าปลายนิ้วก้อยนี่แหละ ในคอน้องมิมี่ มื้อนี้ก็สิมาแกงหน่อไม้กิน อยากกินแกงหน่อไม้ทุกคนบ่ได้กินแต่เหิงแล้ว แล้วเวียกงาน แล้วเวียกแล้วงานไวเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิแกงหน่อไม้กิน มีเห็ดหูหนูนำทุกคน ว่าสิเอาหมากงูเงี้ยวหรือว่าหมากอึหมากฟักทองนั่นแหละ ลืม ฟ้าวแรงทุกคน อันนี้น้องมีต้มแล้วเลยทุกคน กับอันนี้ก็ตำแล้วแล้วน้ำข้าวเบื่อ น้ำจะนางกะอันนี้แล้วแล้ว โอ้ยสิคว่ำไปแล้วเนาะ ผักใส่ก็มีผักคะหรือผักชะอมกับผักขะแยง มาเบิ่งนำกันเลย บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อแล้วเนาะ เป็นต่อมทอนซิลบ่ทุกคน นี่แหละ น้องมีก็เลยเมื่อยบ่ค่อยอยู่ดีเนาะ เอาน้ำยานางลงไปก่อน ว่าสิใส่เห็ดเฟืองเห็ดฟางแต่ว่ามันบ่มีทุกคน น้องมีก็เลยเอาเห็ดหูหนูแทน อืม ไปแกงกันเลย เห็นเขาเจ้าว่าให้น้ำยานางสุก ข้าวเบือสุก แล้วจั่งใส่ปลาร้าลงไปทีหลัง เขาเจ้าว่าแซ่บ ลองเบิ่งทุกคน สูตรน้องมิมี่สิใส่น้ำตาล ชูรสหลายๆจั่งแซ่บเนาะ อันนี้ใส่ก่อน เป็นจั่งใดอากาศทางบ้านพี่ๆ ร้อนบ่ ทางน้องมิมี่น่ะลมเย็นอยู่เด้ทุกคน ร้อนแหน่ เย็นแหน่ มื้อนี้แล้วงานไวก็เลยได้ทำไปตลาดไปซื้อหน่อไม้มาแกงกิน อยากกินแรง แซ่บแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย จ้าทุกคน เดือดแล้วพดแล้วทุกคน เอาผักนี่ลงไป ผักกะแยงกับผักชะอม ผักข่านี่แหละเนาะ น้องมีก็บ่มีขาตั้งกล้องทุกคน ขาตั้งกล้องก็หักอีก โอ้ย ชีวิตน้องมีมี่นี่เนาะ เป็นตากินบ่ เป็นตาแซ่บบ่ หอมหอมเด้ นี่ อืม
ดูแล้ว
มาเด้อทุกคน ก็จะมีนี่หูหมูนำเนาะทุกคน หูหมูหนึ่งบ่ก็จะลวกแล้ว กินแกงหน่อไม้น้องมีมี่เด้อ ข้าวเหนียวห้าบาท นี่ มีเคดีมานำ
กี่บาท กี่ไม่กี่บาท อืม อืม เอาเอา หลุดแล้วเหรอ
มาเด้อ
อืม ลากนี้ งั้นอ่ะ ตรง ตรงไม่เถียงเลย
ตรงที่ไหนไม่ตรง
ทำอะไรทำไมกันไม่เป็นไร
แล้วผิดด้าน ด้านนี้หรือเปล่า
อืม
แล้วอันนี้ด้านนอก นี่นี่ ไม่ได้เป็นแบบ
ใช่ใช่ มันจะใส่ได้ มันเขียนว่าตัวยาว
อ๋อมันต้องใส่
นะครับ
อ๋อมันมีตัวเดียว
เออ ถ้ามันใส่ยังไงวะ มันใส่ข้างบนเหรอ
เออนี่มัน
คลิปนี้น้องมีมี่ก็กินคนเดียวเลยทุกคนว่าพี่ๆเพิ่นบ่ว่างเนาะก็เลยมากินคนเดียว สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องมีก็ขอตัวไปก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้าฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องมิมี่เด้อท้ายคลิปนี้สบายดีสวัสดีค่ะ เฮ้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  อยากกินกับพี่มีไหมคะ ดิ